โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะ ทุกคนก็รู้กันอยู่ ซึ่งเหตุผลที่ผมมาทำคลิปนี้ก็คือ ผมน่าจะไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้มาประมาณสองเดือนแล้วนะเดี๋ยวผมก็น่าจะไม่ได้ทำแล้วแหละ ซึ่งคลิปภายในวันนี้ก็คือผมจะมาแจกรหัสนั่นเอง หลังจากที่มีคอยมีคนขอมานะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู มันจะมีคอมเมนต์อยู่ คอมเมนต์หนึ่งที่ขอ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นแล้วนะ โอเค ก็จะมารีวิวกันก่อนนะ อย่างแรกเลเวลหนึ่งพันแปดร้อยสี่ลืมพูดอีกเรื่องนึงนะ เหตุผลที่ผมมาแจกก็คือ ผมไม่ได้เล่นใช่ไหมล่ะ แต่มันก็มีอีกอีกเหตุผลหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือ ผม เอ่อ ก็คือแบบว่า ก็สำก็ขอบคุณ ขอบคุณตั้งแต่ตอนที่ผมทำคลิปแรกๆเลยนะครับ มันเป็นเวลาที่ดีใจมากเลยนะครับ ช่องผมมาถึงห้าร้อยผู้ติดตามได้ก็เพราะทุกคน ต่อไปพันหนึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะแจกรหัสอีกไหม แต่ว่ามารีวิวกัน ถ้าถึงพันผมอาจจะแจกอีกนะครับ อย่างแรก มีไอ้พวกนี้ที่ตีบวกมาแล้วเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตีบวกไปทำไม ก็มีประมาณนี้นะ ผมก็จะมีอันนี้ทุกคนจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะ คลิปภายในวันนี้ก็คือแจก แจก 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 นี่นะแค่นี้เอง ส่วนของเผาอะไรก็ไม่มีนะ โอเคนะ เดี๋ยวก็ไปดูภายในนอกเกมกัน ว่านอกเกมมันจะมีอะไรนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็อยู่นอกเกมแล้วมาดูเรื่องของตัวละครกัน ซึ่งผมก็มี Robux อยู่หนึ่ง Robux แล้วก็วิธีอะไรไม่รู้ทุกอย่าง แล้วก็มีอันนี้อยู่ รหัสนี้ผมเคยให้เพื่อนไปแล้วนะ แต่ว่าก็คือเพื่อนผมมันแบบว่า ไม่รู้ดิ แล้วก็มีตัวละครตัวเล็กด้วยนะ อย่างเช่นตัวตัวตัว ตัวไหนตัวหนึ่งนะ จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เล่นเลย ก็จะมีของประมาณนี้นะ ใบหน้าก็จะมีเยอะเหมือนกันนะ คือผมเติมมันเยอะมาก นี่ มีนี่ด้วยนะ อันนี้ผมชอบมากที่สุดแล้ว ผมชอบใส่มากที่สุดแล้วเลยก่อนนะ โอเคนะ ก็จะไปดูกันที่เรื่องของเกมกันต่อ โอเคนะ ตอนนี้ก็อยู่อีกเรื่องอีกเกมหนึ่งก็คือเป็นเกมอีวี ใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่เริ่มแรกๆนะ ก็จะรู้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมทำคลิป บ่อยมากที่สุดแล้ว ทำตลอดเลย เวลาเล่นนะ อย่างแรกเลยมันก็จะมีบาบาบา ผมอยากให้ทุกคนไปดูเอาเองมากเลย เพราะว่าผมตอนนี้คือผมเล่นไม่เป็น ซึ่งแน่นอนถ้าผมเลเวลร้อยสาม ถึงก็ต้องมี ไอสิ่งที่เรียกว่า นี่เลย เลเวลร้อยสามนะ ไปดูกันในเกม มันจะมีสิ่งนั้นอยู่ ไอสิ่งที่ผมว่าก็คือ ก็คือ อันนี้ไง ดึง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  เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ดูนะ แต่ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หน่อย อ่า นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เอีย ผมก็ไม่รู้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย